พี่มินครับผมดึงข้อไม่ได้ผมอยากดึงข้อครับผมจะไปเรียนรอดอผมจะไปสอบรอดอครับแต่ว่าผมดึงข้อไม่ได้เลยไม่มีพื้นฐานเลยน้ำหนักตัวเยอะด้วยครับนี่น้องคนนี้นะที่ใส่หน้ากากอยู่ชื่อน้องบิ๊กนะครับหนักถึงเก้าสิบกิโลกรัมนะทุกคนดึงข้อได้เป็นสิบทีนะทุกคนผมบอกเลยว่าถ้าใครอยากดึงข้อได้นะครับลองเอาพื้นฐานเริ่มต้นของเราไปฝึกนะครับผมแล้วก็ไปเริ่มฝึกดึงข้อเกร็งค้างได้เลยนะหลังจากที่ฝึกพื้นฐานในวันนี้แล้วเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศเริ่มต้นฝึกในแต่ละท่ากันก่อนนะครับผมมา
ใช่ของพี่จะอยู่ระดับไหนก็ได้
โอ
อ่าเนี่ยก็ได้มาง่ายๆหกที
้
ไปเลย ขาชี้ๆกันนี่อย่าไปขยับขาก็อย่างนั้นขาอยู่ตรงไหนตรงนั้นเลย โอเค เยี่ยมเห็นไหมง่ายๆลองใช้ปลายเท้าปลายเท้าดูปลายเท้าตลอดอ่าอีกทีใช่ปะอีกทีเดียว
โอ้ปลาย
โอเคมีเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ
เออหนึ่งล็อกข้อให้เยอะ สองเออนั่งนั่งนั่นแหละแนวตรง เอวท้องยังไม่แตะบาร์เลย เออ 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 นั่นแหละไปเลยห้าทีหกที สูงไหมสูงสูงหน่อยจะได้ไปใช้หลังเยอะๆ นะนั่นแหละ เอวแตะบาร์ไปเลยหกที หนึ่งเอวแตะบาร์ด้วย สองเอวแตะบาร์ด้วย สามขย่งช่วยอีก สี่เออ ห้าอีกทีเดียว หกโอเค แล้วดึงนี่ดึงนะ นั่นแหละเอ้ยแอนอกหน่อยแอนอกหน่อย ให้หลังมันตรงๆหน่อย เนี่ยช่วงเนี้ยเออ อีกนั่นแหละไปเลย เอวแตะบาร์เอวแตะบาร์อย่าให้อกแตะบาร์ เออดีขึ้น ไม่ไหวแล้วพอเลยไม่ต้องเยอะเอาจำนวนครั้งเท่าที่ไหว